ก่อนหน้าที่จะมีการรับหรือไม่รับหลักการเนี่ย
ครับ
ข่าวมันก็ออกมาแล้วนะอาจารย์นะถ้าพูดในความเป็นจริงถูกไหมฮะ
คือรู้ก็เพราะว่ามันโจทย์เนี่ยไม่ยากเพราะว่าทางวิปรัฐบาลเนี่ยออกมาประกาศไว้อยู่แล้ว
อือฮึ ครับ
ว่าจะรับแล้วก็บรรดา <laughs> คือเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับล็อกเลขอ่ะ
ฮะ
จริงๆแล้วมันดูไม่ค่อยเป็นอิสระเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็ในระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาซึ่งมันไม่ได้ตัดขาดอำนาจเด็ดขาดแบบนี้เนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับฝ่ายรัฐบาลอยู่
อื ม อือฮึ
ก็คือพูดง่ายๆว่าคนที่เป็นสสเห็นไหมฮะรัฐมนตรีบางคนเนี่ยยังลงมาโหวตอยู่ในสภาได้เพราะว่ารัฐธรรมนูญเราคราวนี้เนี่ยเราถือว่าไม่ต้องสละสิทธิ์
ครับ อืม
คือถ้าเป็นสสแล้วเนี่ยเราได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังมีสถานะตรงนั้นได้
เป็นสส
ฮะก็ลงไป
คือ บางฉบับเมื่อก่อนเนี่ยคือถ้าเป็นสสเนี่ย
ฮะ ตัดขาดไปเลย
ต้องหมดความเป็นสสเป็นรัฐมนตรี
ต้องขาดเลย ฮะแต่เพราะอันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องของการเมืองแต่เอาเถอะเรื่องคะแนนโหวตเนี่ยหลายคนก็ติงกันบอกเอ๊ะทำไมสวอะไรเนี่ยก็ต้องเป็นเอกสิทธิ์เขาแต่ว่าเขาก็ไว้หน้านะคือจริงๆแล้วการไม่ออกเสียงหรืองดออกเสียงเนี่ยจริงๆคือการไม่รับนั่นแหละ
ครับ อือฮึ ฮะ
แต่ว่าเขาก็เกรงใจทั้งสองฝ่าย
ใช่ ความหมายเดียวกัน
ความหมายเดียวกัน
ใช่ <laughs> ไหมอาจารย์
แต่มันซอฟต์มานิดนึง
ฮะ
คือซอฟต์ตรงที่ว่าก็รัฐบาลก็บอกเฮ้ยช่วยกันรับดิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เกรงใจรัฐบาลเกรงใจอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม อืม
โดยที่ถ้าไปรับมันก็เท่ากับไปทำร้ายจิตใจฝ่ายที่เขาพยายามผลักเขาพยายามเข็นรัฐธรรมนูญเขามา
ดูเสียงหน่อยแล้วกันอาจารย์เสียงของที่ลงมติสรุปแล้วเนี่ยคือ2ร่างที่รับแน่ๆก็คือว่าร่างของรัฐบาลและร่างของฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ
ครับได้ครับ ครับ ถูกต้องครับครับ
เอาร่างของฝ่ายค้านก่อนเนี่ยนะครับก็คือเห็นชอบ576เสียงนี่คือรวม 2ฝั่งแล้ว
อืม ฮะฮะ
นะครับก็เป็นสว127 ของฝ่ายรัฐบาลเนี่ย647เสียง
ครับ ครับ
เป็นของสว176 สองร่างเนี้ยที่ต่างกัน
ฮะ
คือเหมือนกันคือในการแก้มาตรา 256 ต่างกันอย่างเดียวคือสสร
สสรทุกทั้งสองฉบับ แบบเลือกตั้งกับคัดเลือก
ถูกต้องฮะ
ครับครับ
ก็คือว่าฝ่ายค้านเนี่ย200คนสสรเนี่ยเลือกหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าของรัฐบาลเนี่ย
เอาหมดเลยฮะฮะ ฮะ
150เลือก
แต่สำหรับผมนะ
50แต่งตั้ง
เพราะว่าเวลานี้มันเข้าไปสู่วาระสองแล้ว
ครับ
ทีนี้ชั้นกรรมาธิการเนี่ยถ้าโดยนัยยะตามความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลไม่เกี่ยวกับอะไรผมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะมองเพื่อความประนีประนอมจริงๆเนี่ยผมว่าเอาแบบฝ่ายค้านก็คือเลือกหมดเลย
ฮะ อืม
ในความคิดส่วนตัวนะฮะ
ฮะ
เพราะว่าไอ้การจิ้มเนี่ยคือไม่ได้หมายถึงว่าผมอยากเป็นหรืออะไรนะมาจิ้มผมหรืออะไรเนี่ยสละสิทธิ์ไปเลยเพราะว่ายังไงคนที่เป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านมาเนี่ยผมพูดด้วยความ
ครับ
ตรงไปตรงมาไม่ควรจะมาเป็น ไม่ควรจะมาเป็น
ไม่แต่ว่าเขาว่า50คนเนี่ยก็มาจากกรรมการต่างๆผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการอะไรต่างๆถูกไหมอาจารย์
ฮะ ก็มีด้วย คุณสมบัติผมเข้าเลย อดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญแต่ว่าผมมองว่าไม่ควร